สวัสดีครับ อยู่ก็ช่องวัยรุ่นหลังเขาครับ วันนี้เรามาดูทีมงานเสี่ยอิฐปานเจริญครับ ว่าเขาทำอะไรกันครับวันนี้ เอาแล้ว เสี่ยอิฐตีสลักโสแล้วครับ
เบิดแรง แทงไม่เขา
แทงไม่เขาเอาน้ำลายไปป่ายยังหน่อยเนี่ย
เหมือนขึ้นเขา
เอาแล้วครับ ไม่ไปเลยไม่สเก็ตไฟออกเลย ครับเถ่าแก่ตีลำเองครับ เปลี่ยนมือแล้ว ไป
ไปไหม
ไป ฝนตกไง ฝนตกเลยเหรอ ฝนก็ตกโอ้ย
ไปไหม ผมมันจะไปไหม
ไม่เห็นกระดิกเนาะ
นะ
ไม่เห็นกระดิกเลย
จิ้มถุง เออ อยู่
<laughs> สลักหน่อยเขาแล้วอยู่แล้วนี่ไปเกี่ยวอย่างนี้เลยนี่
หมอมันเอาคนหัวตีสั่ง บายอย่างนี้ ไม่เห็นเหรอ
เคยเห็นอยู่ พอหน่อยเคาะปักปักปัก
วันนี้เขาฉลองเลยกินหมู เดี๋ยว
เขาลำยิ่งใหญ่เลย เขาลำแปลงใหญ่เนาะ
อยู่
ไปไหม
ไปไหมอยาก
ไปไหม ไปไหม
ไปไหมอยาก
ไม่ไปเลยวะ นิ่งเลย
แรงถึง ดูขอที่ใบไหนจะตีมันนะ
เอ้ย วืดครับ วืดครับ เอ้ยแม่เกตไฟออกเยอะ
หมดไป
เขาแล้วครับเขาแล้ว เหลือตรงนี้คือเขาเราตีต้องเดินเขาอีก ติดเลยติดแรง
ที่ไม่ถนัดมั้ง
ลอยเทิงเดี๋ยวเทิงสนัดใส่
ที่ไม่รู้นี่คือเก่าเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาใหม่เชื่อได้ไหม ไม่ หายนี่
มาเนี่ย
ทำนี้
เออ หลุดแล้ว ขามมานี่ยัง
งามอย่างนี้ ที่มัน ของงามเลย ช่วย
ใครมา ไปแล้ว ว้ายหมดแรงแล้ว
ฝึกเลย ดีได้ชั่วโคตร
<laughs> สลักใหม่ด้วย
มีออกเลย
ไม่ต้องออกแล้ว เดี๋ยว
แรงหายนี่
3 4ไม่สุด โอเคตีจัดต่อเลยครับ ไปครับ อีกนิดนึง อีกนิดเดียวเท่านั้น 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 อุ้ยวืดไหม อีกนิดเดียวเท่านั้น อีก2 3 มิล2 มิล อีกนิดเดียวเท่านั้น ไป หมดแรงเลย <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ว้าย หมดแล้ว แรงที่มี
นิดเดียวเนี่ย
เลย
ลองไม่แตะ แขนรุดอีก
แขน คิดเอ้า เข้าโซ่ ฮะ ของแท้ไหมนี่ นี่เลยครับ
วางเลย
สดสด สดสดร้อนๆครับก่อนรถเกี่ยวจะได้เอาไปเกี่ยวครับ <laughs> นี่แหละครับการทำงานของเบื้องหลังครับนี่คือเบื้องหลัง
เบื้องหลังของจริง
นี่เบื้องหลังของจริงการทำงาน นี่แหละกว่าจะออกไปเกี่ยวเขาให้ชาวนาได้ เราต้องมาถอดโซ่กลับโซ่ เราต้องมาตีสลักใส่อย่างงี้
ของนารอก่อนเด้อ เนี่ย
ฮะเจ้าของนารอก่อน ฝนกำลังตก เอาแล้ว เอาแล้ว สุดแล้ววะอะไรยัง ยัง นิดเดียว นิดเดียวนะ เอาเล็กตอบไปละ เล็กอันนั้นวางถาบตีแท็กตึก
เล็กไหม
นั่นดิ ไม่ได้
โอ้สามไม่ต้องเอาไปเลยม้วน
ไอ้หมู เอา ถ้าแกตีดันไปครับดันไปครับ ว้าย
สุดๆเลยวะ มือแตกเลยวะ
มือแตก
ของแท้เลย
ติดเดี๋ยวติดเหลืองไม่เอา รอยแผล นี่ <laughs> สามรูเป็นไงล่ะ
โดนแผลติดเหลืองแหละ
คนนอนตีอย่างนี้ไหมตีชน
ขอหน่อยตีอ๋อพี่บายยังตีเขานะ <laughs> ลองละ
หน่อยดันเหรอ
เสียวนี่
เดี๋ยว ยิ่งกว่าตีไปไทยรัฐดู
ตีไม่แรงไม่ใช่ขืนมืดแรงเนาะ ตีช่วยกันประคองของหากันปักปักปัก
ตีพิษทำไงทีนี้
ตีแค่ อย่าตีไม่แรงมาก
อย่าตีพิษอ่ะฮะ
แค่พอดีๆอย่าตีพิษพอ
เล็งเล็งให้ถูกก็พอ
ตีพร้อมกัน
<laughs> หนึ่งสอง เอาแล้วเอาแล้วเอาเอา เฮ้ย ไม่เข้า
นะ
ให้หน่อย
แล้วอยู่2 มิลนะฮะ2 มิล
โอ้ย
แล้ว2 มิล
ของแข็งเลยนี่จ้ะ
วาย
ทำเลยเลย ทำ
ฐานมึงเข้าไปทำไมเนี่ย
ฐานเลย เจิมสีเลยจาน ผมเช็ดเจิมเลย
มันเหยียบตรงไหน
ฮะ
ฐานมึงโดนขอดนะมึง ไปแล้วไปแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ ทนเบากูละ
เอาหนึ่งสอง
โอ้
พอ เท่านี้พอ
ไปไหนเนาะ ดู
โผล่ไหม
ไอ้โด่งออกเล็กกันไป เอาเล็กกันสลักไป
อ่า <laughs>
แต่เล็กกันไป มันสี่มันเปลี่ยนสูง
กันไป
กันเอากันไว้ทางไหนอันน่ะ
กลัวรุด
ไม่ออกสูไม่ออกคอสูไง ออก
โอเคสลัก
สลัก
ทำเล็กออกกันสลักไป ออกตรงสลักเลย
ดินนะ
ดูครับ
วัยรุ่นโดนแทง
วัยรุ่นโดนแทงครับโดนตะปูแทงตีนครับ
บ้าไป
บ้าไปครับ3รูครับ เฮ้ย ปานเชิญการช่าง ทำสีใหม่ทำสีใหม่ทำสีช่องล่างใหม่
ไหน
นี่สีปั๊มใหม่
นอกอะไรเนี่ย มันสลักไหน อืม เนาะ